10 นิ้วกราบสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนคือเก่าครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับช่างกวางแซ่บสะเดิดคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูขนมจีนแกงไตปลากับไอ้น้ำยากะทิครับผม มื้อนี้แกงไตปลากับน้ำยากะทิผสมกันเลยพี่น้อง แซ่บๆอีกคือเก่าครับผม มา บ่ต้องเว้าหลาย ลุยครับผม มาจวดนำกันพี่น้อง นี่ ชามบักใหญ่ๆเลยครับผมมื้อนี้ ขนมเส้นผสมไอ้น้ำยากะทิกับไอ้แกงไตปลาพี่น้องมื้อนี้ เมนูแซ่บๆคือเก่าครับผม ถ้วยใหญ่ๆ ชามใหญ่ๆเลยครับผมมื้อนี้ มาเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงครับ มากินขนมเส้นนำกันพี่น้อง มาครับผม ลุยเลยพี่น้อง ลุยเลย มาเด้อครับผม ขนมเส้นครับผมนี่ ถาดใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง ของมักครับผม นี่ จัดถาดใหญ่ๆเลย บ่ต้องใส่จานนะ ใส่ถาดเลยนี่มื้อนี้ แกงไตปลาพี่น้อง แซ่บๆเลยครับผม ตอนปลาทูเน้นๆพี่น้อง พี่น้องอยู่ทางไกลทางไกลนะครับเนาะ มาเด้อครับผม มากินขนมเส้นนำกันครับพี่น้อง พี่น้องอยู่จังหวัดไหนแน่กะคอมเมนต์บอกกันเด้อครับผม ผู้ใดที่กำลังรับชมบ่ทันได้กินข้าวก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อครับผมพี่น้อง หาเทื่อเปิดมาพ้อคลิปพอดีเนาะครับเนาะ หาเทื่อกำลังหิวข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง แกงไตปลาบอกสุดยอดเลยพี่น้อง ใส่กับน้ำยากะทิพี่น้อง กลมกล่อมเลยครับผม ความเผ็ดของแกงไตปลาเริ่มไล่ขึ้นแล้วพี่น้อง เหงื่อเริ่มแตกแล้วครับผม ความฮ้อนเริ่มมาแล้วพี่น้อง เริ่มขึ้นพี่น้อง แกงไตปลาเริ่มขึ้นแล้ว